ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ความฝันนะคะ ความฝันของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ เพิ่น เลขหลวงตาให้เพิ่นมานะคะให้มาเป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ อาจารย์สายบุญเพิ่นก็เลยขอเอามาเสี่ยงก่อนจะให้นนทิยาปล่อยลงให้ FC นะคะ เสี่ยงเบิ่งเพิ่นฝันว่า คนตายนะคะ คนตายนอนยัวเยียเลยนะคะเพิ่นไปอุ้มศพนะคะ คนตายนะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาเลข ที่หลวงตาให้มานี่ไปซื้อนะคะ ไปซื้อสลากกินแบ่งไว้นะคะ ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้ปลานะคะ ได้ปลาหลายนะคะ คิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ ตัวเลขที่เพิ่นซื้อไว้นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขหลวงตานะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
อ๋อครับพอดีอยู่เฮียนครับผมอยู่บ้านครับ
มื้อเช้านี้อาจารย์โทรมานนทิยาเอารถเข้าศูนย์ค่ะ ก็เลยบ่ไ
อ๋อ
ด้สัมภาษณ์เพิ่งจะมาว่างช่วงบ่ายนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายป่ะคะอาจารย์
ก็เลขกัน ครับเป็นเลขหลวงตาครับผม
อ๋อหลวงตา เพิ่น
ที่เพิ่นให้872นะครับว่างั้นเนาะ
ค่ะเพิ่นฝันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ ถ้าเป็นเลขฝันเลขเพิ่นนั่งเอานะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ได้มาสองมื้อแล้วล่ะก็เลยมาเสี่ยงฝันลองเบิ่งก็ฝันดีอยู่นะ
บ่ค่ะ
ครับ
อ๋อเพิ่นให้สองมื้อแล้ว
มัน คืนแรกเอามาเอาเลขมาผมก็ เลขหลวงตามาแต่ว่าได้ซื้อเลขครับฝันว่าได้ไปงานศพนะครับเป็น
ค่ะ
บ่แม่นไปงานศพหรอกแต่ว่าเห็นศพคนตายที่เพิ่นเอาใบผ้าขาวๆห่อนะ
ค่ะ
ครับครับก็เลยไปเปิดเบิ่งศพก็ มีเห็นน้ำเหลืองเห็นหนอนเห็นหยังเตาะเจาะศพนะ
ค่ะ
ครับก็เลยว่า ฝันดีก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขเพิ่นนะครับมาสองใบ กับมือต่อมากับฝันว่าได้ไปเอาปลาไหมได้ปลาหลายๆซั่นเด้
อืมฝันดีเนาะ
ครับเลยว่าเลข ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขหลวงตาเพิ่นสิเข้าบ่จังไดเบิ่งซั่นเด้
ค่ะ
ครับ เลขเพิ่นให้มาไอ้819นะครับ
819
ครับ นี่ ลอตเตอรี่ผมที่ผมซื้อ81กับ91ไว้แล้วอย่างละ2ใบ
อ๋อเพิ่นให้ตัด81 89แล้วก็19แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ
เพิ่นเน้นตัวใดค่ะ
อันเน้น91กับ81ล่ะครับเลข โอ้89กับกันไว้นำจักหน่อยนะครับ
เลขหลวงตา
ฝันดีอยู่2คืนอยู่ครับ คือว่าเลขเพิ่นสิเข้าบ่คือจั่งใดซั่นเด้ครับ
อืม ค่ะ ก็มีส่วนด้วยเนาะค่ะอาจารย์ เพราะฝันดีอาจจะเข้าก็บ่รู้ว่ามันจะมา81หรือ
ครับ
81หรือ19
ครับผมเพราะว่าผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ ทั้ง8118ทั้ง9119นะผมก็ซื้อไว้อยู่
อ๋อซื้อไว้4คู่บ่ค่ะอาจารย์
ครับผมซื้อกลับไว้นำนะครับ
อ๋อ18 81 18 19 91
ครับเพราะว่า ครับ คืนแรกบ่ได้ซื้อดอกแต่ว่าคืนแรกเอามากับฝันดีนะฝันเห็นศพได้จับศพเห็น
อืม
ศพนี่นอนนี่หยังนะก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้เลขเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ครับคืนที่สองอะมาฝันว่า ได้ปลาหลายๆครับเลยจับปลาอยู่
อาจารย์ตั้งแต่ เคยมีบ่ซื้อเลขไว้แล้วเคยฝันเห็นศพเห็นแบบนี้เคยฝันจักเที่ยบ่ค่ะ
ก่อนตะกี้เป็นเลข ครูบาเล่าวล่ะครับครูบาเหนือนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ให้มางวดนั้นเพิ่นให้มา785ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยไปซื้อไว้ซื้อแล้วก็เสี่ยงไว้นี่แหละ ฝันว่าจั่งซี้ล่ะฝันคล้ายๆกันนี่แหละครับฝันว่าเห็นเลือดเห็นเนื้อแล้วก็ได้ไปเอาปลาจั่งซี้แหละครับ
แล้วเลขออกหยังคะงวดนั้น
งวดนั้นเลขล่างออก78ครับ
อ๋อ78
ครับเลข ครับ
อืม
จำได้อยู่ว่าครับเพิ่นให้78จำได้อยู่
มัน ออกคู่หน้าแม่นบ่คะอาจารย์
ครับครับครับ
อืมมันเป็นลักษณะเดียวกัน อาจารย์ก็เลยเอาไปซื้อ 81 18 19 91
แต่ว่าผมเลยว่าโอ้ ครับ ครับ คืนแรกก็ฝันผมบ่เคยฝันเห็นศพจักเที่ยนะก็เลย เห็นศพเห็นน้ำเหลืองอะนะไปถามเขาเจ้าเพิ่นก็ว่ามันฝันดีอยู่ว่าซั่น
แม่นค่ะถ้าฝั
ครับก็เลยลองครับ
นเห็นศพมันจะมีโชคค่ะ ศพ
เป็นหนอนเจาะเป็นน้ำแต่ว่าไปเบิ่งในทำนายฝันก็ หนอนก็18เด้ ครับ
<laughs> แม่น
18 19แหมผมก็ว่าเอ้า คือเลขตรงกันแท้กันเด้ ครับ
แต่ฝันว่าไปคุกคีกับศพนี่จะมีโชค
ครับ
คันแม่นฝันแม่นเด้อนี่จะมีโชค
ได้ ครับจังว่าได้จับเพิ่นก็ได้จับศพเพิ่นได้ครับแล้วก็เอาโจงขึ้นมาแล้วก็คล้ายๆอยู่
อ๋อ
คือเป็นอ่างน้ำแหมผมก็ทั้งน้ำก็เน่านะน้ำก็เหม็นเน่าพร้อม
อืม
แต่ว่าในความฝันนั้นบ่คิดย้านนะครับมีแต่คิดว่าจะซอยเอาศพขึ้นมานะ
จ้ะ
ครับครับบ่ได้คิดว่าเฮาย้านศพเลยทั้งๆที่ ศพมีน้ำเหลืองมีหนอนน่ะนะ
อืม
ผมเลยว่าตื่นมากับฝันดีก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับนี่แหละสองตัวนี่แหละ
อ๋อเอาไปเสี่ยงเสี่ยงแล้วฝันดีก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับแม่นครับไปคืนที่สองที่หลังจากที่ผมซื้อลอตเตอรี่แล้วผมก็มาฝันว่า ได้ไปเอาปลานี่แหละ
อ๋อได้ฮอดปลา ได้ปลาหลายบ่อาจารย์
ครับ ครับจับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พวกปลาสลิดปลา ค่อปลาดุกเนี่ยไหมครับคล้ายๆคือจัง ไปว่านแหนี่แหละไป
อื
จับแหอยู่ในป่าอัน
ม
ปลาอยู่ในแหน่ะหลายๆสันได้จับเอาจับเอา
อันเลข8118 1991นี่อาจารย์ซื้อไว้นี่ได้ซื้อ เอกชนนำบ่
บ่ครับผมซื้อแต่ลอตเตอรี่
อ๋อได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ซื้อแล้วก็ฝันว่าได้ปลาได้หยังเนี่ยบ่ค่ะ
ครับ แม่นแม่นครับ
คือมันมองในหลายมุมบางครั้งมันจะถ้ามันบ่มาละบ่มาสองตัวล่างมันก็มาสองตัวบนจังซี้นะนนทิยาก็เลยถามว่า
ผมก็ย้านมันครับผมก็ย้านมันขึ้นบนอยู่นั่นแหละ
ได้ซื้อไว้บ่ได้ซื้อเอกชนไว้บ่หรือซื้อแต่สลากกินแบ่งไว้
แต่ว่าผมก็เขียนใส่อันนั้นเด้ครับผมก็เขียนใส่ใบไว้อยู่
ค่ะ
ครับใส่ใบใส่กระดาษขาว
อ๋อ ใส่กระดาษ
คล้ายๆงวดก่อนที่ผมครับ ผมก็ขอเพิ่นอยู่ว่าถามว่าถ้าเลขให้โชคให้ลาภมีโชคมีลาภก็ให้ฝันดี ฝันให้มีแนวใดนะผมก็ว่าจั่งซี้นะคืนที่สองครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ฝันดีแล้วนนทิยาว่าฝันดี
ก็เลยฝัน ครับ
คิดว่าน่าจะเข้าบ่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างอ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
จังหวะผมก็ว่า
FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ แนวทางของเพิ่นเป็นเลขหลวงตานะคะเลขหลวงตาฝันนะคะ ฝันแล้วเพิ่นก็เอาเลขมาเสี่ยงนะคะเป็นเลข819นะคะเอามาเสี่ยงแล้วกับฝันเห็นศพมีตะนอนนะคะไปอุ้มศพขึ้นมามีตะนอน หลังจาก ไปซื้อสลากกินแบ่งไว้ซื้อไว้1881 1991นะคะ ก็ฝันว่าได้ปลานะคะนนทิยาว่าเพิ่นได้ปลาหลายคิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ ตัวที่เพิ่นซื้อมี4ใบนะคะสลากกินแบ่งมี4ใบ1881 1991นะคะมีซ้ำนี้นะคะ คือเพิ่นตัดออกจากมาตัดหัวตัดท้ายนะคะ มันบอกว่าเลขหลวงตาฝันบางครั้งมันจะมากคู่หน้าหรือมากคู่หลังนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาว่าเพิ่นฝันดีนะคะ ฝันเป็นตานาลงทุนนะคะ ถ้าบางคนฝันแบบนี้อาจจะถูกรางวัลใหญ่นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่าโค้งสุดท้ายนะคะ